ปีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
วันนี้พบกับพวกเรา Friend Travel เห็นเราแต่งชุดดอยอย่างนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวเหนือกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปขึ้นดอยที่ม่อนหินกองตำบลหินกองจังหวัดราชบุรีค่ะ เราก็อยู่กันที่ตลาดม่อนหินกองกันแล้วนะคะ
มึงทำไมขาเราขึ้นหอยังไม่ไหม้อ่ะร้อนมากเลยอ่ะ
ไม่ไงไม่ไงมาแล้ว
อ่า
มาแล้วนะคะ
ผมเพชรวงพัฒน์นะครับ ก็มาจากช่องทเวลและอัพนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปข้างในกันเลย
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다
วันนี้นะคะเราไม่ได้มากันเล่นๆ เราจะมีภารกิจให้ คือเราจะให้จับหลอดสั้นหลอดยาว ใครได้หลอดสั้นก็คู่กับหลอดสั้น ใครได้หลอดยาวก็คู่กับหลอดยาว เราจะให้เงินคู่ละหนึ่งร้อยบาท ให้ไปซื้อของกินให้มากที่สุด แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งค่ะ
หลอดยาวนะคะ อันนี้เพชรคู่กับเก่งนะคะ ส่วน mingx กับปายได้หลอดยาวคู่กัน
นี่นะครับของที่เราได้มาในงบหนึ่งร้อยบาท มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ครับ
ปับ
ข้าวมันไก่ แล้วก็มีไข่นกกระทาครับ แล้วก็มีไข่นกกระทา
อืมไข่เตาไปไหนเล่นมุกกับเราเนี่ย
ก็น้ำครับ และนี่คือกลุ่ม mingx นะครับ มาดูกันว่าได้อะไรกันมาบ้างครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะเย็นตาโฟ
เด็กน้ำตกค่ะ
อันนี้น้ำแดงเฮลูบอยค่ะ
อันนี้เป็น ฝักบัวทอด
เราได้ทั้งหมดสี่อย่างนะคะ ในงบหนึ่งร้อยบาท ภารกิจเราไม่ได้จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมให้กินแข่งกันกินอาหารที่ซื้อมานะคะ ใครกินหมดทีหลังก็จะโดนเป็นบทลงโทษ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไร เรามาแข่งกันกินกันเลย
One, two, three, come on!
และตอนนี้นะครับเราได้ทีมผู้ชนะและผู้แพ้นะครับ ทีมผู้ชนะคือ mingx กับปาย ผู้แพ้คือเก่งกับเพชรนะครับ ทีมผู้แพ้จะต้องไปเต้นตรงเวทีม่อนหินกองนะครับ
และวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราที่มาร่วมสนุกกับในร่วมสนุกในรายการเราด้วยนะคะ ฝากช่องหน่อยค่ะ
ก็ฝากติดตามช่อง เอ่อ Travel Life Up ด้วยนะครับ เที่ยวแบบเรานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.